บนเลยดิ
ฮะ
บนอย่างเดียวบ่ต้องล่างล่าง
นี่
ล่างบ่ออก
เอา
เอา
อีหลี37
เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะเอามื้อนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามต่อแนวทางเด้อครับเด้อตัวเลขตัวเบอร์พี่น้องเนาะแนวทางเนาะถือจนคนเพิ่นซาถือบนถือล่างมาแทบทุกงวดแต่พี่น้องเด้อบ่เข้าบนก็เข้าล่างบ่สองตัวก็สามตัวเนาะสำหรับงวดนี้แอดมินจะพาไปถามอาจารย์เพิ่นจังใดเห็นได้มาจังใดสำหรับแนวทางตัวเลขที่จังจีเข้าคักเข้าแน่แท้เนาะแอดมินก็ตามหาจนพ้อได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับ
เลขเนี่ย
เอาบาดนี้
เพราะว่าขนาดมันเลาะๆหลังพุ่นละหลังวันศีลพุ่นละ
โอสิมีมันพระอยู่แต่ว่าบาดนี้อาจารย์
อืม
ผมจะถามที่ไปที่มาของเด็กตัวนี้ที่อยู่กระดานนี่
อ่า
โอ้อยู่กระดานนี่บ่
ครับผมเนาะ
อันนี้ฝันมื้อแรก
ฝันต่องวดเนาะ
ฝันต่องวดเด้อ
อืม
อันนี้ฝันต่องวดฝันว่าอันมันสิมีแผ่นทองไหลอยู่เทิง
ครับผม
ไหล
นิมิตฝัน
นี่มีฝันไหลแผ่นทองเด้แผ่นทอง
แผ่นทอง
บาดนี้หันเพิ่นเลยเขียนเทิงแผ่นทองไว้
อยู่เทิงแผ่นทอง
เขียนไว้เขียนตัวเทิงแผ่นทองเพิ่นสิเขียนตัวนี้
ครับผม
บาดนี้ตัวใต้บาดนี้
เขียนสี
ตัวใต้แผ่นทอง
เขียนตรงนี้
เพิ่นจะมาเขียนตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ค่อยจับออกมาจากตัวนั้นนี่
ใต้แผ่น อัน นี่อยู่บนแผ่นทองเนาะปูเนาะ
อยู่เทิงแผ่นทองมัน
บนแผ่นทองนิมิตฝัน
บนแผ่นทอง
ฝันเด้ออยู่เทิงแผ่นทองนั่นอยู่เทิงแผ่นทอง
สิไหลมา
อันนี้
อันนั้นอยู่เทิงใต้แผ่นทอง
นี่อยู่ใต้
ตัวเลขตัวนี้อยู่ข้างใต้แผ่นทอง
52อยู่เทิงใต้
อื
โอ
ม้
แผ่นทองมันอยู่กลางนะแผ่นทองมันไหลเลือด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 ไป
ครับผม ไหลมา ตัวเลขสามตัวอยู่ข้าง
อยู่เทิง
เป็นตัวเลยเห็นชัดเจนเลย
ผู้ชายเป็นผู้เขียนซ้ำ
ผู้ชายเขียน
ตัวแดงยังสี่บ่ปู
บ่ก็บ่แดงดิล่ะ
ถ้าเห็นเป็นตัวเลข
แต่ว่าเป็นตัวเลข
โอ้ปูเห็นชัดเจนครับเนาะ
แต่บ่แดง
ก็จำได้ค่ะ
ป้าโตป้าโตพี่น้อง
เอาจังหวัดก่อนไหนอยู่เขียนอยู่ขี้ฝาพุ่นตัว
เออเห็นเลขน่ะกี่ฟ้าร้อยเห็นเป็นตัวน่ะ
เนี่ยเป็นเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขเลยขี้ฝาก้อนขี้ฝานะ
<laughs> ปาดโถ่
ป้าไปเขียนตัวเลขเลยปู
จังหวัดอันก้อนพุ่น
อ่า
งวดก่อนน่ะเพิ่นเขียนอิหยังเนาะงวดต่องวดอัน อิหยัง117บ่วะ
บ่
ตอนนั้น
งวดที่มันออก16กับ17หั่นบ่ปู่
กับ 6กับ69ว่าเลขล่างนี่หยัง1
หืม
1 16กับ17
อื
อืมมันออก16 17
ม
เพราะว่า1 16กับ17นี่มื้อสุดท้าย เพิ่นบอกว่าซื้อเอาเลย
มา
167แล้วว่า
167
เขาเจ้าเลยไปตัดเหรียญเขาเจ้าได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อื
โอ
ม้
เมื่อสุดท้ายก็เพิ่นบอกเด้เพิ่นบอกร่วมกันเลยเพิ่นว่าซื้อเลย
ย อยากพ่อ
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกบนบอกล่างความ
ครับผม
เพิ่นว่าซื้อรถ
แต่ว่ามีสนั่น
1 167ตัวเดียวแล้วว่า
<laughs> โอ้ยอยากพ่อเด้อาจารย์เด้เนาะอยากพาพ่อแม่พี่น้องนี่โศก อยากเจอจักซี่จักเทีย
เออ กันมานี่ก็อาจสิพ้ออยู่หั่นล่ะ
เนาะ
อืม
ถือว่าโชคดีแล้ว
โชคดีมหาเฮง
พาพ่อแม่พี่น้องมา
อ่า
ถือหม่องนอแล้วพี่น้อง
อืม
อันนี้เพิ่นกับนิมิตฝัน
มีแต่ฝันดอกฝันบ่ได้คำนวณ
ต่องวด เพิ่นฝันต่องวด แล้วพี่น้องว่าเพิ่นฝันจังไดก็ว่าจั่งซั่นล่ะแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทาง
แม่น
เป็น
อ่า
เนาะ
แนวทางพิจารณาเอา
ครับผม หันแต่ว่าสิมีโค้งสุดท้ายบ่
มีโค้งสุดท้ายเพราะว่าการฝันนี่มันจะมีโค้งสุดท้ายบ่คือเลขคำนวณเพิ่นเดะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าเจ้าภูมิเพิ่นก็ ลางเที่ยเพิ่นก็จังสิมาย้ำคันย้ำตัวเก่าก็โอเคหาเที่ยเพิ่น มาบอกตัวใหม่จังซี่นะ
อืม
หาเที่ยมันออกตัวใหม่จังซี่มันบ่แน่เดะล่ะบ่ล่ะ
บ่แน่นอนครับเนาะ
มันบ่แม่นเลขคำนวณเนาะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เฮาคือได้ต่องวดมา
อันนี้ได้ตัวงวด บาดนี้ก็
อืม
นี่กันบางเมื่อคืนนี่ก็ฝันจังซี่ล่ะ
อ่า
ฝันที่ข่อยว่าให้ฟังหั่นล่ะ
อ่า ขึ้นก็มาฝันจังซี่
ฝันจังซี่
ก็มีเข้าโค้งใกล้เคียงกันอยู่นี่
มันเข้าโค้งใกล้เคียงกันอยู่หั่น
นี่ใกล้เคียงกันอยู่ อ่า
บาดนี้มื้อเดี๋ยวมื้อสุดท้ายน่ะมื้อเลขออกน่ะ
อ่า
มา โค้งสุดท้ายมามันจังมา
มือได้ออกได้บ่ปู่
เมื่อ พอดีมื้ออื่นนี่เลขสิออกมื้อนี้ฝันแล้วนี่
ครับ
อืมมื้อแลงจังซี่มื้อแลงสมมุติ <chuckles>
ยังมื้อแลงฝันแล้ว ยามมื้อเช้านี่แม่นเลย
มื้อเช้ามื้อเลขออกเหรอ
อืม
มื้อเลขออก
อ้าวมันสิทันการบ่ละบาดนี้ปู่
ท่านตัว
อืม
งวดก่อนน่ะมนตการเพิ่นก็ยังมาก็ยังทันเนาะ
โอ
เจ้
้
งวดก่อน มาบอก
เช้ามื้อเลขออกเลยน่ะ
เช้ามื้อเลขออกเลยนะ
โอ
ยามมื้
้
โอ้
อเช้ามาแต่เช้าเลยกับ พอสวัยว่าพอสวัยมารุ่นหมู่ซั่น
อืม
<laughs>
ห่วยสิทันการบ่น้อบาดนี้เนาะ
ท่านแล้วเนาะไลฟ์สดไปท่านแล้วเนาะ
อืม
โอ
มานี่เพิ่น้ไลฟ์สดตลอดเด้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีคลื่น
ครับผมสัญญาณบ่ดี
อ่าชัดไหมบุญ
สัญญาณบ่ดี
FC
อืม
มันเป็นขาดๆด้วย
อืมเอาอันนี้ก็ลองไล่ลองเบิ่ง
อืม
คันลงกันพวกลงเฟซลงหยังนี่แม่นอยู่คัน YouTube เฮามันคลื่นบ่ดี
อยู่ โอ้ครับผม เอาอยู่ในป่าเนาะ
มันอยู่ในป่า
อืม
คันลง ว่ากันนั่น
อืม
เฟซพวกหยังนี่มันสิชัด
โอ้มื้อสุดท้ายนี่
เด็ดสุดๆ
มื้อเช้าโค้งสิเลขออกนี่ถือว่าสำคัญเลยตัวนี้บ่อยู่นี่
เนี่ย สำคัญนะ งวดก่อนก็
อืม
บอกมาตรการเนี่ยเอาเลย05นั่น
อ่าอันที่ว่า507นี่บ่ปู่
ใส่เลย
อ่า
งวดก่อนน่ะ
อืม
โอ้พอดีมาโค้งสุดท้าย ก็เลยว่าซื้อรถ05ตัวเดียวนั่น
อ่า
ครับอัน507น่ะเอาเลยครับ
อืม
ก็
อืม
เข้าอยู่ล่ะ
เอาก็เข้าแล้วนะปู่เนาะบ่เลย
<laughs>
โอ้โอ้ก็เข้าไปเนาะ
ก็บ่ได้กลับเลยดิ
เออ
อืม
มันก็เข้าไปแล้วตัวเนาะ
มัน มีว่าผิดแต่ดัน34กับ35นี่มันได้กลับ
เออ
เอาที่เพิ่นว่า
เอ
<laughs> ปูบ่ให้กลับ
โอ้
อเพิ่นบ่ให้กลับเนาะ
มีผิดเนี่ยแต่34 35
05เพิ่นก็บ่ให้กลับ แต่ว่าหันมันหันเข้าตรงเด้
เออ เออโอ
แต่ว่าหัน
้
34กับ35น่ะเพิ่นก็ว่าบ่ให้กลับ แต่ว่ามันหันออก53มันนี่
เพิ่นจะมาย้ำจังซั่น
เพิ่นสิมาย้ำจังซั่นเด้
มื้อสุดท้ายน่ะ
มันสิเป็นจังซั่นดิ
เนี่ยเว้าเรื่องสัญญาณน่ะหมุนติ้วๆแล้วบาดนี้
<laughs> บอกแน่บ่ได้
<laughs> โอ้ยอีหลีนั่นแหล้ว
เออคันเว้าแน่ก็เว้าถึงแน่เนี่ย
เออไปอะ
อืม
รับชมรอคลิป
ดีตัวผู้ยินเสียงปีศาจพร้อม
อืม
จังได๋ว้าวว้าวว้าวตอนเราคนเบิ่งอยู่ทางนอก
อืม อืม
ว้าย
คนเบิ่งในคลิปนี่
อืม
สัญญาณชัดเจนบ่พี่น้องเนาะ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เห็นก่อนหมู่
เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่งเด้อตัวเลขตัวเบอร์ เนาะ
ล่าสุดนี่มาข้างใต้แดงๆใช่ไหม
อันตัวน้อยโพด
เออเอาตัวใหญ่บ่
ตัวนี้ก็หันเนาะ
เขียนตัว
เนาะพี่น้อง
เขียนตัวบ่เริ่มเทิมเนี่ย
ตัวอัน เน้นๆกันเอาเน้นๆนั่นไปยัง
ถ้าเทียบผู้เฒ่าเพิ่นตายตาบ่ดีบ่นั่นเด้
ครับผมเนาะ มีแต่ไว้ ทำมาหากินเด้ช่วง
เออ เออ
เอา
นี้มาเบิ่งนี่
แดงจึ้งครึ่งเลยปูมากตัวนี้นี่พิเศษสุดๆนี่
อันนี้เพิ่นให้มาล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ นั่นละ
เพิ่นให้มาล่าสุดเนาะ
มา อยู่ไกลก็มู่เพิ่นว่า
อยู่ไกลมาเพิ่นก็
อยู่ไกลก็เลยเขียนไปไกล
อาจารย์เพิ่นพึ่งนิมิตมา เมื่อคืนนี่
มื้อคืนนี้
เมื่อคืนนี่
เนาะ
มื้อคืนนี้
สำหรับตัว3ตัว481กับ52นี่ ได้มาต่องวด เนาะพี่น้อง41อาจารย์เอาตัวเลข3ตัวมาลงไว้กันไว้ซื่อๆเนาะ
กันไว้
แต่ตัวเลขเห็นคักๆนี่ก็คือ
แต่ว่าเลขตัวนี้ละ
นี่แหละ481อยู่ใต้แผ่นทอง52
อ่า
มีคำนี้
ครับผมเนาะแล้วเมื่อคืนมีคนมาห้อง พ่อเฒ่าลูกเขย อายุเนาะพี่น้อง
อายุพ่อเฒ่าลูกเขย
ไล่เรียงกัน ใกล้เคียงกันพร้อม เอาพี่น้อง เนาะเดี๋ยวจังไดกะ รอติดตามไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเด้อเพราะว่า
อืม
ให้เป็นแนวทาง เนาะ แต่ยินข่าวว่ามือสุดท้าย
เมื่อจุดท้ายจังมาเมื่อจุดท้าย
สิ
ต้องก็
ปล่อยได้ชุดเด็ดนี่พี่น้อง
ชุดเด็ด
ชุดเด็ดนี่เราไป
ชุดเด็ดเลย
อืม
เมืองรอบสุดท้าย
เนาะเพราะว่าเด็ดบ่เด็ดกะบ่เนี่ยอาจจะมาย้ำอาจจะเป็นตัวเก่าตัวนี้
เออแล้วจะเป็น 481 เนาะปู่เนาะ
เออหรือสิอาจเป็นตัวเก่าหรือจะเป็นตัวใดก็
ผู้ใด
คือ
บ่แน่ก็บ่แน่
52
สิมาย้ำให้เบิ่งนะมาย้ำให้เบิ่งว่าเป็นตัวเก่าบ่ เนาะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่ ที่ได้ ให้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้อันนั้นหลายตัวเนาะ
เลขบ่หลายตัว
คือวางหันนะปู่ก็ว่าเอาแต่แม่05
อืม
<laughs>
05ว่าสั่นพี่น้อง
ตัวเดียวนั่นนะบอกย้ำ
เนาะ 05
อา
ย้ำเลยเพิ่นว่า05
โอ้
ก็สิผิดแน่แต่35นั่นแหละ
เออสิผิดแต่35
<laughs> ผิดแน่แต่35เพราะว่ามัน
เพิ่นว่าบ่ให้กลับเนาะ
ก็ถือใจซื่อเนาะนะปู่เนาะ
0 เออ 05ก็บ่ให้กลับ
ว่าเพิ่นว่าจะสั่นมาติ
34กับ35ก็บ่ต้องกลับเด้อล่างอย่างเดียวพร้อม
อ
แต่ว่า 05 เดี๋ยวเพิ่นว่าให้บน
ื ม เพิ่นบอกเลย
อืม
บอกเลย34กับ35นี่ล่างอย่างเดียว
ป๊าดโธ่
บ่ต้องกลับพร้อมแล้วว่า 0อัน05นี่
อ
บนอืย่างเดียว
ม เดี๋ยวจังรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเบื้องต้นก็คือ
ไป
นี่แหละมาล่าสุดเนาะ
ปฏิว่าโอ้ปู่คือสิแม่นคักแท้ปฏิว่า
เอ
บ่แม่นนั้นภูมิเพิ่นให้จังใดเฮาก็
อ ก็เว้าตามนั้นเนาะปู่เนาะ
เว้าตามเพิ่นบอกมานั่นแหล้ว
อืม
เพิ่นตัวเฮาเฮาก็ตัวต่อตัวกันมันนั่นเนาะแม่นบ่ซั่น
<laughs> อืม
คันเพิ่นคิ้วเฮาก็คิ้ว
อืม
ครับผม ที่นี่เนี่ยก็มีแต่ภูมิเพิ่นมาให้ล้วน
มีแต่ภูมิเพิ่นมาล้วนๆมีแต่ภูมิ
อืม
ๆมาให้บ่ต้องแปลปริศนายากความ
บ่ได้แปลปริศนายากเพราะว่าปีกายนี่ที่เพิ่นมาให้ปีกายนี่
อืม
ครับผม
มานี่ก็มานี่ล่ะ
อ
ปู่ก็นั่งอื
อืม
ม
ยู่หั่นปู่ชีปะขาวเพิ่นก็มาซุ่มญาติซุ่มโยมก็หลายเด้ในฝัน
อืม
ครับผม
ในนิมิตฝัน
อืม
เพิ่นว่าอันปู่ชีปะขาวเพิ่นว่าพากันมาหยังล่ะว่าซั่น
อืม
โอ้ยมาเอาตัวดับตัวดีนี่ล่ะปู่ว่าซั่นเอ้าคือให้ไปแล้วละว่า
อืม ครับผม
แต่ปีกายนี่
อืม
แล้วก็ด่าจะเป็นพากันปึกคักเนาะละว่า
อืม
อืม
เพราะว่าปีกายนี่เพิ่นก็อยากให้ปริศนาไปนำจังซี่นะบาดนี้มันก็พูดตีถูกมันก็ถูก
ครับผม เออ
เพราะว่ายามลงคลิปไปนี่จะพูดจะให้ตีความฝันไปนำอะนะ
ครับผม
ให้ FC นี่ตีความฝันไปนำ
อืม
บางเที่ยเพิ่นให้ปริศนาจังซี่นะเพราะว่าต้องตีความฝันไปนำจังซี่นะ
ครับผม อืมแต่ว่าซุมื้อนี่ก็คือส่วนมากก็คือได้มาเป็นโต
เป็นโตไปเลย
ก็
แต่ว่านิมิตฝันนี่คือเห็นแผ่นทองเนาะปู่เนาะ
เป็นทองเป็นทองไหล
ไหลลื่นๆๆๆมา
มันสิไหลไปคือเขาเจ้าออกอีหยังคืออยู่นำมัน
หึ
ป้ายรถเมล์นะที่มันเป็น
โอ้เป็นไฟรุ่นใหม่อะ
ไฟรุ่นใหม่แล่น
แล้วลื่นๆๆๆๆน่ะ
แล่นแต่ว่าอันนี้มันเป็นมีแต่ตัวพวกตัวความตัวหยังอะนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวมันก็มันแง่งกันไหม
อืม
แต่ว่ามันเป็นสีทอง
อืม
มันจะเป็นขันอยู่ว่านี่ตัวเทิงเพิ่นก็เขียนไว้จังซี่ล่ะ
ครับผมอืม
ตัวใต้แผ่นทองเพิ่นก็เขียนไว้ตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
ตัวเดียวนี่
481กับ52
ครับผมอืม
มีซำนี้ล่ะเลขบ่หลายตัวดอก